โอเค ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเอิร์ธจาก whitezlayerstudio นะครับ นะวันนี้ก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับ กับฝั่ง Killer อีกแล้วนะครับ นะไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรผมชอบเล่น Killer นะครับนะ ก็คือครั้งนี้ผมจะมาเล่นHuntress นะครับ ก็คือ ที่เขาเรียกกันบ้านๆว่ากระต่ายปลาขวานนะครับเนี่ยก็ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้แหละนะ โอเค ก็มาดู add-on กับ perk ที่ผมจะเอาไปดีกว่าครับนะ เริ่มจาก add-on ก่อนนะครับ add-on ก็จะมี 2 อันนี้นะครับเป็นห่วงหนังกับเข็มขัดทหารราบนะครับ ก็คือ ไอห่วงหนังเนี่ยก็คือเพิ่มขวานอีก 1 เล่มนะครับ อันนี้ก็เพิ่มขวานอีก 2 เล่ม คือต้องบอกก่อนนะว่าตัวเราเนี่ยสามารถถือขวานได้ แบบไม่ใส่ add-on นะก็คือสามารถถือขวานได้ 5 เล่มนะครับ แต่ว่าถ้าเอา add-on ใน 2 อันนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มอีกประมาณ 3 เล่มนะครับ ก็จะเป็น 8 เล่มเลยนะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ โอเคก็ add-on ก็แบบเพิ่มขวานธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากนะมาดู perk กันดีกว่าครับ โอเค อันแรกนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม้ตายท้ายเกม No One นั่นเองก็คือสามารถตีทีเดียวล้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประจุไฟฟ้านะครับ ก็คือ ถ้าเราล้มผู้รอดชีวิตได้นะครับ ถ้าเราตีผู้รอดชีวิตล้มนะ ก็คือเครื่องในรัศมี 32 เมตรก็จะระเบิดเลยนะครับ ไม่ต้องแบบไปพังเครื่องให้เสียเวลานะ อันนี้ก็จะเป็น แท่นบูชาชั่วร้ายนะครับ ก็คือ ถ้าสมมติแขวนตะขอก็จะ Entity ก็จะเร็วขึ้นนะครับ 6% นะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหมูนะครับ หรือว่า นักชำแหละซุ่มซ่ามนะก็คือ เวลาถ้าสมมติผู้รอดชีวิตเจ็บอยู่ครับ ก็จะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอะหวานนะครับ ก็คือจะฮิวช้ามากขึ้นนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้นี่ผมไม่เอาไปเหมือนเดิมนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมเอาไปนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ แล้วก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ไป let's go <laughs> โอเคครับ แล้วเราก็ออกด่านนี้ครับ ด่านในโรงเหล็กแห่งความทรมานนะครับ น่าชื่อไม่อย่างเฟี้ยวเลยชาย โอเค มาครับ เราเริ่มเลยนะ อย่าเสียเวลา โอเค เจอละ เจอละ มาถึงก็เจอเลยนะครับ อ้าว ลงใต้ดินอย่างนี้ก็สวยสิวะ โอ้โห ลงใต้ดินเหรอ คิดว่าไม่เห็นใช่ไหม คิดว่าไม่เห็นใช่ไหม นะ โอ้ เกิน แม่งไม่ได้ดูเชี่ยอะไรเลย นะครับ อุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เอา เดี๋ยว เรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> โอ้มาถึงก็หาเรื่องอยากลงห้องวีเลยนะครับ ก็ลงไปละกันทันที นะครับ โอเค เติมขวานก่อนนะครับ ขวานเราสามารถถือได้8เล่มเลยนะโอเคเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก โอเค เฮ้ยใครปั่นใครปั่น อย่านะอย่า บอกว่าห้ามปั่นก็คือห้ามปั่นโอเคไหม น่ะ ปั่นอยู่ได้ไฟอ่ะ เออ เฮ้ย เหมือนเห็นใครแวบๆปะวะ เหมือนผมจะเห็นแวบๆนะครับเอ้ยนั่นไง นี่ไงว่าแล้วเชียวว่าทำไมเห็นทำไมเห็น ไปไหน ระแวงเกินระแวงเกิน คนนี้เขาแม่งโคตร ระแวงเลยโคตรระแวงเลย นะครับโอเค เรารีบเอาคนที่2เลยก่อนที่เครื่องจะติดนะครับ ก่อนที่เครื่องจะติดไปรีบเลย นะครับ เอามาแขวนใกล้ๆเครื่องดีกว่าจะได้คุมง่ายๆหน่อยนะครับ โอเคมันมีการฮิวกันเกิดขึ้นนะครับ โอเคแล้วเหมือนก็จะมันก็จะวิ่งมาหาด้วยนะ โอเค โอเคมันช่วยแล้ว นี่ไงเดวิดเดวิด เดวิดว่าไงเพื่อน เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยกว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยโดน headshot นะครับ มีแทงหลังไหมแทงก็แทงมาเร็วๆ นะครับผมรีบนะ <laughs> โอเคแขวนข้างในแล้วกัน โทษที นะครับ โอเค โอเค โอเคเครื่องแรกก็ติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่คาดเอาไว้ นะ โอเคมันจะได้ยินเสียง ใครสักคนอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเคเราอย่าเพิ่ง สนใจแล้วกันนะครับ เราไปต่อเลยนะ เครื่องเหลือตั้ง4เครื่องนะ ไปรีบทำไมวะ เฮ้ยไม่มีเครื่องนี้ เขาย้ายเครื่องแล้วเหรอ เขาน่าจะย้ายเครื่องแล้วนะครับโอเคเห็น เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้ว มาเรียบร้อยตายนะ ขอเอาตายเลยแล้วกันโทษที เฮ้ยมันขึ้นบนว่ะ มันขึ้นบนนะครับ เอาไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง <laughs> มานั่งฮิวอะไรตรงนี้ ทางตันครับโทษที นะ โอ้ คนแรกไปอย่างไวนะครับ สะใจจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเดินช้าจังวะ แขวนแขวนแขวนเร็วเร็วเร็วสวยโอเคเรียบร้อยนะครับคนหนึ่ง ฮะโทษที นะครับ แล้วเครื่องโอเค เครื่องเมื่อกี้แม่งเพิ่งมาดูแมป แม่งเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วเอาจิวหวัดดีจิว วาเลนไทน์จิววาเลนไทน์ มาอย่างไง เฮ้ย เว้ยกะจะปาข้ามหน้าต่างซะหน่อย นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ พังแป๊บนะครับ โอเค ตอนนี้เกมก็ อยู่กลางๆนะครับระหว่างผมกับเซอร์นะครับ โอเคเช็คก่อนไม่มี เราจะ sniper rifle นะครับ sniper ขวานนี่แหละไอ้หนุ่ม โอเค แล้วก็เดินดูไปยาวๆนั่นไงเห็นไฟกระพริบ
Nope.
อุ้ยไม่ทัน ขวานจะหมดแล้วว่ะ ขวานมันจะหมดแล้ว เกินไป นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเติม ผมว่าจะไปเติมขวานก่อนนะครับ เติมขวานก่อนแป๊บนึงโอเค อยากได้จิลวาเลนไทน์ว่ะ จิลวาเลนไทน์อยู่ไหนจิลวาเลนไทน์ มีปะวะ ชื่อเครื่องแม่งบัง โอเคครับ โอเคเห็นแล้ว เห็นแล้วอุ้ยเกือบโดน
Nope.
<laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ ยังไง ยังไงทีเนี้ยนั่นไงนี่ไงย่องทำไมย่องทำไม จะย่องทำไมเพื่อน เราไม่ตาถั่วขนาดนั้นนะ ยังไงทีเนี้ย ยังไงครับ โยกซ้ายแล้วก็หายไปเลย โยกซ้ายแล้วก็หายไปเลย อ้าว อย่างวะ เฮ้ย แม่งไปไหนแล้ววะเฮ้ย อ๋อมานี่นะครับ โอเคแล้วก็ตามไปยาวๆเราอย่าไปสนใจ ว่าเครื่องจะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปไหนน่า เฟส2ไปเลยละกัน โอเคแขวนตรงนี้แหละมาเป็นปลาแห้งตรงนี้ไปละกันทันที ฮะ ทำเป็นแอคเท่เป็นหน่วยสตาร์เหรอจิววาเลนไทน์นะครับถ้าใครเคยดู Resident Evil นะ โอเค โอเคเครื่อง นู่น โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย มันปั่นเร็วจังวะ แม่ง อย่าปั่นเร็วดิ ฮะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ บอกว่าห้ามปั่นไฟ บอกว่าห้ามปั่นแม่งก็ยังจะปั่นนะครับ ไอ้พวกนี้แม่งดื้อจริงๆนะขอพังก่อน พังแม่งเลย มันจะมีคนหนึ่งที่ปั่นไฟไง มีคนหนึ่งที่ปั่นไฟไงผมก็เห็นแล้วไง เรียบร้อย เรียบร้อยช่วยไม่ทัน <laughs> จะทำอะไรเพื่อน นะ อย่าหวังโทษที ไม่น่าจะมีใครมาช่วยทันเนาะจะตายแล้วน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังทันอยู่อย่างนั้นเหรอ ฮะ ทันก็ตามต่อสิครับรออะไร รอเชียร์อะไรอะไรบื้อ <laughs> มันจะมีคนที่แบบ สายช่วยเพื่อนนะครับ เราต้องระวัง เป็นอย่างมากเป็นอย่างมากเลย นะ อยู่ๆก็วิ่งเข้ามาเฉย มาแทงลงแทงหลังไม่สนใจละ จะแขวนให้มันให้ตายอ่ะ มานี่ นะครับ นี่เลย มา ตายละเรียบร้อยโอเคต่อเลยละกัน ถ้าให้ผมเดา จากเซนโง่ๆของผมนะ เฮ้ยไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะเฮ้ย โอเคแล้วก็ต้องเดินไปเดินมานะครับ เครื่องอยู่ฝั่งนี้น่าจะคุมง่ายอยู่ชื่อจนเครื่องนี้แม่งดับไปแล้วนะครับ มันไปไหนกันวะ มันไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่เครื่อง เดินคุมเลยรออะไรนั่นไง โอเคเขาน่าจะเนียนอยู่นะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เจอแล้ว มาไอ้นี่แหละไอ้นี่เอ้าไม่โดนได้ไง ไอ้นี่แหละ สายช่วยเพื่อนเลยสายช่วยเพื่อนเลย อยาก support มากๆอยาก support มากๆอยาก support มากๆ ไปไหนมานี่นะครับ <laughs> โทษที นะครับ โอเคเจอสักทีแม่ง กว่าจะเจอนะครับ โอเคขอสัก3คนก็ยังดีครับตานี้ นะ ต้องตามหาว่าไอ้เดไว้มันอยู่ไหน เดี๋ยวแหลกอะไรไอ้เดไว้ อ้าวอยู่เครื่องโน้น ฮะ แล้วทุกคนรู้อะไรไหม โนวันติดแล้วเว้ย โนวันติดแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้ย นะครับเรามีโนวันว่ะโทษที แม่งสะใจผมจริงๆนะครับ โอเคมานี่เลยนะ โอ้ยนึกว่าจะมาช่วยเพื่อนซะแล้วนะครับ มานี่เป็นปลาตากแห้งไปอีกตัวนะครับ ฮะเห็นเทพเทพตอนแรกแม่ง คราวนี้แม่ง ไม่เทพแล้วเหรอไม่เทพแล้วเหรอ สับแม่งสับแม่งนะครับตาย นะ โอ้โทษที โทษทีไอ้นม นะครับ ก็ได้4คนแบบคมๆนะครับ กับ Huntress กระต่ายปลาขวานนะครับนี่โอเคก็พิมพ์ GG ไปก่อนนะครับ โอเคเรามาดูแต้มมันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ นะ แต้มเราได้ประมาณ 23,000 นะครับนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรด มาอัพ perk อัพแต้มอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจบคลิปนี้นะ โอเคตอนนี้ผมก็อัพแต้มอัพ add-on อัพ perk อะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องอาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ The Huntress นะครับนี่กระต่ายปลาขวาน ก็คือแบบ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าพูดถึงความแม่นนี่ผมก็ แบบยัง newbie อยู่นะครับนะอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับที่ whitezlayerstudio นะถ้าอยากให้มีตอนต่อไปนะครับและอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับโอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ แล้วไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณครับทัดที
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.